แก้งเหนือพิทยาคมประจำ
เอาเฮเจ้าบ่าวค่ะ
2565นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมเบอร์หนึ่ง
เบอร์ไหนครับนี่เบอร์ไหนครับ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับเออเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อันมันสั่นพูดว่าอันนั้นน่ะ เอาค่ะเจ้าเตี้ยนะ
สุดยอด
สูงๆได้เราก็ติดท้าย
ไม่ธรรมดานะ โบกมือด้วยสิโบกมือด้วย เห็นไหม ก็โบกมือด้วยนะคะโบกมือด้วย
เขาจะขู่ว่าของใหม่
อยู่ข้างล่างใช่ไหมดิ จะได้สวยๆ ใช่ไหม
โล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  โล โลโล โลโลโล โลโล โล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  โอเค
บ่มี บ่หามือแค้นมานำเว้ย พอแค้นนำ
โลโลโล โลโลเทสเทส
ครับเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนและคุณครูที่เคารพทุกท่านและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องชาวแก้งเหนือพิทยาคมทุกคนครับ ผมนายจินดาสารุจรันและคณะผู้ลงสมัครเลือกตั้งนักเรียนชั้นม.4 ห้องที่1นะครับ ก่อนจะมาฟังนโยบายของพวกเรานะครับ มาดูกันก่อนว่าใครทำหน้าที่อะไรกันก่อนบ้างครับ เชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ
โอ้ ย โอ้ย บุญเอ้ยบุญเพิ่นว่าบุญที่เฮาเคยสร้าง สร้างบ่เป็นหนทางพ่อให้เฮาได้เที่ยวไต่ สร้างมีบาปมาแล่นขึ้นสร้างมีเวรมาแล่นตองทำให้อายผากน้องทำให้น้องผากอายสินอนให้ ใส่แต่หมอนเขาผ่อนผ่อน โอ้ยหนอ โอ้ย ละนาม มาสิพันละนาเรื่องประธานสภานักเรียนเบอร์หนึ่ง นายจินดาสาธุจรัญจือจำเอาไว้ รองนั้นให้นอสอ พานุชยาเลื่อนเจริญคนที่หนึ่งคนที่สองนายชินบัญชรผู้เหลี่ยมคำ คนที่สามนายอัศดาวุฒิบุตรวงศ์คนที่สี่นายอมรินทร์พิมพ์วงศาจือจำเด้อน้องให้พากันมองไว้ประธานดีมีสื่อคนเขาลือสากองมองไว้ใส่ใจ นโยบายนั้นได้ดีครับถือใจหลายความสบายของเฮา ก้าวอย่ารอสาพัฒนาให้โรงเรียนดีให้น่าอยู่ ด้านความหูพัฒนา กาเบอร์หนึ่งเด้อลาเข้าคู่หากาเบอร์หนึ่งเป็นคนดีน้อแท้ๆไว้เห็นแล้ว จังแต่งก่อนเขาผ่อนผ่อน โอ้ยน้อ โอ้ยละ
อยู่หนัก
ครับสำหรับกรแนะนำพรรคก้าวไกลของเรานะครับ แต่งและขับเนื้อร้องโดยนายจิตราเลชานักเรียนชั้นม.4 ห้องที่ 1 นั่นเองนะครับ ครับในระดับต่อไปนะครับ ขอเชิญรับฟังนโยบายของพวกเรากันก่อนเลยนะครับ และประโยชน์ที่จะได้รับจากนโยบายของพรรคของพวกเรากันได้เลยครับผม
สำหรับนโยบายนะครับ 1. ซ่อมแซมและปรับปรุงโรงรถในส่วนที่ชำรุดเพื่อให้โรงรถของเรานะครับน่าใช้งานมากยิ่งขึ้น 2. ส่งเสริมและ ช่วยกันพัฒนารักษาความสะอาดห้องน้ำ เพื่อให้น่าใช้งานมากยิ่งขึ้น 3. จัดการแข่งขันกีฬาห้องภายในในแต่ละเทอม เพื่อให้ มีน้ำใจนักกีฬาและมีความสามัคคี ในการทำงานเป็นทีมมากขึ้น
4ครับ เราเก็บความรู้และเปิดเสียงตามสายสานต่อรุ่นพี่ครับ 5ครับ สร้างกล่อง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและความรู้เพื่อไปนำไปพัฒนาโรงเรียนครับ
6นะครับ การจัดการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ต เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีและความสนุกสนานครับ 7โครงการไวตีเพื่อนปรึกษาเพื่อนเพื่อให้คุณ มีคนคอยรับฟังปัญหาและอยู่ข้างๆคุณครับ
ค่ะสำหรับประโยชน์ที่ได้รับจากนโยบายที่ทุกคนได้รับฟังกันแล้วนั้น ประโยชน์ที่ได้รับจากนโยบายที่ข้อที่หนึ่งก็คือ ทุกคนจะได้มีพื้นที่จอดรถที่สะดวกสบายต่อการใช้งานมากขึ้น ข้อที่สอง ทำให้ห้องน้ำปราศจากกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์และน่าใช้งานมากขึ้น ข้อที่สามทำให้ทุกคนมีความสามัคคีและมีน้ำใจนักกีฬาค่ะ
สี่นะคะ ทุกคนจะได้รับความรู้เล็กๆน้อยๆและเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงทุกเที่ยวค่ะ ห้าทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนค่ะ หกทำให้ทุกคน
ปีนี้พิเศษแท้งปีนี้
ได้เข้าร่วมคลายเครียดและมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมทีม เพราะจะได้พูดคุยและวางแผนปรึกษาหารือแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ
อ้าว
เจ็ดสำหรับโครงการวายซีเพื่อนปรึกษาเพื่อน
ไฟขานได้นี่
ทุกคนสามารถมาปรึกษาปัญหากับพวกเรา ทุกปัญหาพวกเราจะพยายามช่วยให้เต็มที่สำหรับช่องทางการปรึกษา สามารถปรึกษาพวกเราได้ที่ IG ก้าวไกล _ ชัยพัฒนาค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ พวกเราอยากให้พี่น้องชาวสาวทองทุกคนเห็นคุณค่าทรัพยากรเพื่อประโยชน์ของตนและส่วนรวม ถึงแม้การเก็บขยะจะเป็นสิ่งเล็กๆที่ทุกคนนึกไม่ถึง แต่สิ่งเหล่านี้มีคุณค่ามาก เพื่อความสะอาดและความสวยงามของโรงเรียนเรา ดังนั้นอย่าลืมทิ้งขยะลงถังกันด้วยนะคะ
ครับเป็นไงกันบ้างครับรับฟังกันจบแล้วครับ ถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืม เก็บเบอร์หนึ่งไปพิจารณาไว้ในใจของพี่น้องชาวฟาทองทุกคนด้วยนะครับ ครับ เข้าคูหาอย่าลืมกาเบอร์หนึ่งครับ ครับขอบคุณครับ
ฝากเบอร์หนึ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ